โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
โอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอมนมัสเวสสุวรรณ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
เอหิตัสสยะ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
เป็น นี้ ขอสิ่งที่ไม่ดีขจัดเคราะห์ภัยอันตรายทั้งปวงแคล้วคลาดปลอดภัย
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
เป็นสิริมงคลสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอ
ุ อันนี้ไปที่นั่น
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
สาธุสาธุโอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอมนมัสเวสสุวรรณ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
โอมขอบารมี องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณประทานทิพยานประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
สุขสันติสุขสันติสันติสุข
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอ
โอมขออัญเชิญบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ขจัดเคราะห์ภัยอันตรายทั้งปวงแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ขอสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพสรรพ สรรพ นี้
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
สาธุขอประทานพรอันเป็นมงคล สิ่งที่คิดสิ่งที่คิดดีทำดีขอได้ผลดีปราศจากสิ่งร้ายอันตรายจากคนพาลสาธ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ุ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอ
ขออัญเชิญบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณประทานทิพยาน
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
นะ ของมงคลนี้ขจัดเคราะห์ภัยโอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสยะโอมนมัสเวสสุวรรณ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสยะโอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสยะโอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสยะ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
โอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสยะ โอมนมัสเวสสุวรรณฮะเลฮะเลเวสสุวรรณเอหิตัสยะโอม
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอ
ขอบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณประทานทิพยานประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
สิ่งที่คิดดีทำดีขอให้ได้ผลดีปราศจากสิ่งร้ายอันตรายจากคนพาล
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
สาธุสาธุสาธุโอมมีทรัพย์สินเงินทองมีวาสนาสาธ
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ุ บรรเลงเลย
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
อืม
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ผูกทีเดียวเลยก็ว่าแย่เนาะ
อืม
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ทีเดียว มัด มี เดียวอืม
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ทำไมเขาถึงผูกผ้าแพรหัว
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
ผูกก็คือมีสายสัมพันธ์กับท่าน ขอให้ท่านได้ช่วยเหลือเขาอืมอะไรมาเอามานี่หนึ่งอัน
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
จะมัดตรงไหนมัดขามัดนี่มันมีอย่างเดียว
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
มัดกระบองดีกว่า ความยุติธรรม อ่า อ่า
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
อืมกระบองหมายความว่าไม่มีอคติลำเอียง
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
นะอ่าเขาผูกผ้าแพรเพื่อสายสัมพันธ์
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอ
อ่าผูกพันกับท่านกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีใจผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ
อ่าสาธุ อืม
โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัส